โอเคครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชายเอทูนี้ก็อยู่กับเกม Happy Dummy อีกเช่นเคยนะครับเป็น EP ที่2นะครับก็วันนี้ผมจะมาสอนแลก coin นะครับ ผมก็มีอยู่ 3,000 coin ไอ้30,000 coin นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาแลกเงินให้ดูนะครับ ถอนเงินให้ดูนะครับ ก่อนจะถอนเงินนี่นะครับ ถ้าใครสนใจที่จะสามารถโหลด นี่ครับโค้ดนี้นะครับ RQY เอ้ย RQYI 681นะครับสามารถใส่โค้ดได้นะครับ ก็ผมจะลิงก์ไว้ใต้ล่างนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาแลกสอนแลกเงินนะครับ เราก็จะกดมาที่ เชิญเพื่อนแล้วก็นี่ครับเราก็จะกดมาที่แลกรางวัลนะครับ ก็มันจะมันเด้งหน้า เด้งมาหน้าอีกด้านหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับตอนนี้ผมก็มาหน้าที่แลกเงินแล้วนะครับคนดูครับ ก็วันนี้ผมจะมาแลกบัตรทรูครับ ตอนนี้ก็มีอยู่บัตรทรู2ใบนะครับ เราก็จะทำการแลกเลยนะครับปุ๊บกดแลกไปเลยปุ๊บ รอ ยินดีด้วยตอนนี้ True Money ถูกส่งภายใน 1-3 วัน หลังจากคำขอที่ได้รับการอนุมัติโปรด ตรวจสอบว่าคอยของเพียงพอหรือไม่ฟึบ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็True Money สามารถลาซาด้าภาพไฟวิธีใช้ เพียงแค่โหลดแอป True Money